ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กรมการปกครองมีภารกิจเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ โดยในส่วนของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงตามแนวพื้นที่จังหวัดชายแดนกรมการปกครองมีภารกิจและอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย มาตรการ การจัดทำแผนงาน และติดตามประเมินผล การบริหารงานความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ตลอดทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการบริการประชาชน รวมไปถึงงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทย และรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี บทบาทสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจึงเป็นไปในเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีและความเป็นปึกแผ่นในการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาค และส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ จึงถือว่าเป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทยที่จะต้องมีบทบาทสำคัญในการประสานประชาชนในพื้นที่ โดยนำนโยบายของรัฐบาล กระทรวงทบวงกรมต่างๆ มายึดถือปฏิบัติรวมทั้งประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การพัฒนาเอกชนหรือภาคธุรกิจเอกชนร่วมกันพัฒนา เพื่อทำให้ประชาชนในหมู่บ้าน ตำบล มีความสงบสุข อยู่ดีกินดีอย่างเป็นรูปธรรม
ชาวบ้านเลิกมาก็ดีใจภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือในสังคมและในหมู่บ้าน ครับแล้วก็มีส่วนราชการในต่างๆช่วยเหลือในหมู่บ้านในตำบลครับตั้งเป้าหมายก็หนึ่ง พัฒนาในตำบลและในพื้นที่นะครับแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับด้านยาเสพติด ตามแนวชายแดน ครับโดยอาศัยชรบแล้วก็ตั้ม เวรยามตามกลุ่มบ้านต่างๆครับคืออย่างน้อยเดือนละครั้งครับผม ก็ก็ตามอยู่ที่สถานการณ์ตามตามแนวชายแดนเป็นเป็นบรรจุดครับเป็นจุดล่องแหลมผลที่เราประกาศจุดต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างจะได้ผลมากแล้วก็กระแสอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะน้อยลง เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวด้านยาเสพติดอะไรต่างๆ
ประเทศไทยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อำเภอ ใน สามสิบเอ็ด จังหวัด รวมทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยยี่สิบสาม คน โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านดังกล่าวจะทำหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยดังนี้ หนึ่ง เป็นแกนหลักในการสร้างความรู้ความเข้าใจการดำเนินนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดน สอง เป็นตัวกลางประสานความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องประชาชนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง เพื่อให้เกิดความศรัทธาและเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ สาม ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่ลงไปในพื้นที่ โดยกระตุ้นและส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของหน่วยราชการที่ลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่ สี่ ติดตามการจัดทำโครงการของหน่วยงานต่างๆให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ห้า บทบาทในการจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยกระบวนการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่หมู่บ้าน ไปสู่หมู่บ้านที่เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้อย่างเป็นระบบ
ก็ประชาคมในหมู่บ้าน บางบางหมู่บ้านแล้วก็บางจุดที่เล่าแหลมก็ต้องเข้าไปประชาคมเตือนละ ครั้งละสองครั้งอย่างน้อยครับผมผมขอฝาก ทางเพื่อนๆกำนันผู้ใหญ่บ้านทุก ทุกตำบลและทุกในพื้นที่อยู่ จุดรอบแหลม ก็พยายาม ตั้งจุดสกัดเกี่ยวเกี่ยวกับด้านยาเสพติดถึงถึงถึงว่ายาเสพติดนี้เป็น ลำดับชาตินะครับก็ถ้ามีที่ไหนก็ทำให้หมู่บ้านที่ไหนก็เสื่อมแย่ลงนะครับในจุดนี้ก็ขอฝากกับทาง พรรคพวกที่อยู่ในพื้นที่ในจุดชายแดนนี้ด้วยครับผม
นอกจากนี้กรมการปกครองยังได้มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาโดยให้ราษฎรในพื้นที่ที่มีจิตอาสาทำหน้าที่เป็นหน่วยคุ้มครองหมู่บ้านรวมไปถึงปฏิบัติงานด้านจิตวิทยามวลชนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ราษฎรในพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วย
แล้วที่ชลบก็ ดูแลหมู่บ้าน ดูแลพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ช่วยเหลือ คนอื่นต่างๆ เผื่อบางครั้งอาจจะมีคนที่ไม่ดีมาซ่อแซงในหมู่บ้านเราพวกยาเสพติดแล้วนะมาซ่ออะไร แล้วเขาก็แจ้งเราเราต้องช่วยกันเราต้องไปไปหาข่าวแล้วนะว่าคนไหนคนไหนที่มันทำให้หมู่เราแล้วไม่ดี บางคนนี่เราไม่รู้ว่า ใครดีหรือใครไม่ดีต้องไปลาดตระเวนนะครับ บางครั้งนี่ต้องออก ป่า ค้างคืนด้วยนะครับ สองสามคืนก็มีบ้าง แต่แล้วก็สู้
สำหรับผู้ที่จะเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ จำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วน ดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ สอง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถเข้ารับการฝึกอบรมได้ สาม มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นไม่น้อยกว่า สาม เดือน สี่ เลื่อมใสในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า เป็นผู้มีความประพฤติดีนอกจากนี้ยังต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังนี้ หนึ่ง ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบอันเป็นอุปสรรคต่อการฝึกอบรม สอง ไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษ สาม ไม่เป็นพระภิกษุ สามเณรนักพรตหรือนักบวช
ผมผมอยู่
ของหมู่สองบ้านกทครับของตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเนี่ยครับชาวบ้านส่วนใหญ่ของตำบลแม่จันเป็นชาวปากกยอครับกะเหรี่ยงอะไรแบบนี้ครับผมก็แนะนำเกี่ยวกับประเด็นหลักๆว่าเออเราอยู่ในหมู่บ้านคือเราต้องรักแผ่นดินให้ความสะดวกสบายตามแนวชายแดนอะไรหรือว่าทางหน่วยงานอะไรเข้ามาปุ๊บเขามาสื่อสารมาเจอพวกผมเจอชลบคือคุยกันรู้เรื่องว่าเออเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเราไม่มีจิตอาสาที่ว่าในจุดนี้ก็คือว่า ชาวบ้านหรือว่าลูกบ้านอะไรแบบนี้ก็คือเขาความปลอดภัยบางทีมันสิ่งบางอย่างเขาอาจจะถึงตัวอะไรแบบนี้ครับเลย อาสามาอะไรแบบนี้ครับ
ในส่วนสวัสดิการและค่าตอบแทนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ พวกเขาจะได้รับเครื่องแต่งกายและประดับเครื่องหมายชรบ โดยใช้อาวุธของทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร นอกจากนี้ชรบยังได้รับสิทธิประโยชน์อื่นใดตามกฎหมาย กฎระเบียบหรือคำสั่งที่กำหนดไว้ แต่ชรบจะไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าตอบแทน ค่าล่วงเวลาแต่อย่างใด
หน้าที่ของผมอีกหน้าที่หนึงก็คือว่าเป็นผู้ช่วยฝ่ายพลสครับก็คือรับผิดชอบเกี่ยวกับความปลอดภัย ครับคือผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบเนี่ยครับบางครั้งพวกผมจะออกซุ่ม จับตาดูอะไรแบบนี้ที่ว่าเกี่ยวกับที่ว่าสิ่งที่ว่าผิดปกติอะไรแบบนี้คือจะจัดชลบเนี่ยครับก็คือเข้าเวรเข้ายามในจุด วิการอะไรแบบนี้ครับของหมู่สองของกทมีปอกบ้านคือหลายปอกบ้านก็คือว่าปอกบ้านนึง อย่างต่ำก็คือยี่สิบแต่ว่าของผมเป็นหมู่บ้านใหญ่ปุ๊บแค่ปอกบ้านกทนี่มีสี่สิบกว่าคนนะครับก็คือเต็มร้อยครับถามทรบทุกคนก็เต็มร้อยครับ
บทบาทของกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ มีภารกิจหลักคือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยหมู่บ้านตามพื้นที่บริเวณชายแดน ซึ่งเราสมควรที่จะยกย่องในความเสียสละต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขา เพราะนี่คือยุทธศาสตร์ในการสร้างการมีส่วนร่วม และมุ่งสร้างความมั่นคงภายในแบบพลเรือนของรัฐบาล โดยภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ที่มอบหมายให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ให้ประสบความสำเร็จ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนต่อไป
เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมครับเราก็อยากช่วยประเทศไทย ให้มันเป็น แบบ สามัคคีกันแบบยังไงเรารักกันให้ดีที่สุด ถือว่าโอเคแล้วไม่อยากให้มันแตกแยกกันถือว่าผมได้เป็นชลบช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประเทศของเราผมก็ภูมิใจมากที่สุดแล้วครับก็ผมอยู่ประเทศไทย ในหลวงเขารักเรา